ช่วงสุดท้าย
คดีนี้ไปดูคนกับป่า ป่ามีคน ป่ามีคุณ
สวัสดีครับกระผมนายอรรถพลกุลเทียนประดิษฐ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.อาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยนะครับก็จะเป็นป่าเขาเป็นส่วนใหญ่ครับก็จะมีชาวบ้านนะครับเข้าป่าหาของป่ากันหาเห็ด
หน้านี้หน้าเห็ดครับคนก็มักจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันนายคนนี้ก็ไปเก็บเห็ดเหมือนกันแต่มันมีปัญหาครับกำลังเก็บเห็ดอยู่ดีๆข้าศึกก็โจมตีอย่างหนักปวดอุจจาระจนทนไม่ไหวห้องน้ำก็ไม่มีด้วยครับในป่าเอาไงเอาไงดีฮะ
ปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ต้องหามุมมืดๆหน่อยจะได้มีคนเห็น
แล้วแกก็หามุมทึบๆมืดๆพอดีพอดีเหมาะเจาะจนเจอครับ
เอาตรงนี้เหรอวะ
เอาให้เต็มที่ไปเลยพี่
พวกเรา
เออ
มาชุมนุม
เฮ้ย มีเสียงคน เฮ้ยมีเสียงคนอยู่ในนี้ด้วย
ใครมาร้องเพลงแถวนี้ในป่า
อ๋อ เขาร้องเพลงส่งสัญญาณจะได้ให้เรารู้ว่ามีคนอยู่ในนี้
เอ้ยใช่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 คนเขาอยู่ใกล้ๆไงเขาก็ต้องส่งเสียงให้เขารู้ว่าเขาน่ะอยู่ตรงนี้นะอย่าเข้ามาใกล้อีกนะแหมอะไรมันจะพอดีขนาดนี้ก็มาใกล้กันซะอย่างนั้น
งั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงตอบเขามั่งดีกว่า
เออ
พวกเรามาชุม
เราก็ร้องด้วยเราก็ร้องด้วย
ใจรักสมัครสมาน ล้วนมิตร
ฮะ ฮะมีอีกเหรอ
ลาเล
โอ้โห
มีกี่คนมาเนี่ย
โอ้ยมาจากไหนกันอีกตั้งหลายคนโอ้โหประสานเสียงเลยโอ้โหเหลือเชื่อครับคนแรกร้องคนที่สองได้ยินร้องตอบไปอีกโอ้ยอะไรมาจากไหนวะเนี่ยมาพร้อมกันขนาดนี้
โอ้ยนึกว่ามีเราคนเดียวเอางี้ถ้ามากันหลายคนอย่างเงี้ยร้องพร้อมกันเลยดีกว่า
เออ
ร้องกันเลย
อาคาเปลล่าไปเลย
อันความผูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้โห
ทำไมใกล้จังวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
มาไงวะ
พี่มาก่อนน้องอีกน้องมาที่หลังน้องแทรกมาข้างหน้าพี่เอง
โอ้โหไปแล้ว
เฮ้ยน้องจะรีบไปไหนแล้วทำตัวสบายสบายพี่ทนกลิ่นน้องได้น้องก็ต้องทนกลิ่นพี่ได้บ้างเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
<laughs> เอาพร้อมๆกันพวกเรา
โอ้ร้องพร้อมกันประสานเสียงกันอีกรอบนึง
ยังมา
โอ้ย
โอ้โหไม่ได้ภาษาแต่เสียงโอ้ยตัวนี้ร้ายสุดเลยใกล้ระยะเผาขนเลย ชัดทั้งภาพทั้งเสียงทั้งกลิ่นครบเซตเลยโอ้โหตายแล้วไม่เคยพบเคยเห็นคนสามัคคีชุมนุมอุจจาระกันเยอะขนาดนี้กินเนสบุ๊กรีบมา record แล้วครั้งแรกในโลก
พวกเรา มาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรักสมัครสมาน ล้วน
แต่ในป่าเนี่ยไม่มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไม่มีเวลาปวดท้องหนักปวดอึนะครับ เราก็ต้องหาที่ลับตาคนเพื่อไปนั่งปลดทุกข์นะครับในป่าเลยนะครับสักพักก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลง เราก็ร้องกับเขาด้วยเลยร้องเพลงร่วมกับเขาเลย พอหันไปดูแล้วโอ้โหนั่งอยู่ข้างๆเราเลยครับเขาก็นั่งปลดทุกข์เหมือนกันครับ นั่งอยู่ข้างๆเราเลย มีเพื่อนนั่งปลดทุกข์อยู่ในป่าด้วยกันนะครับ ไม่ต้องเหงานะครับ
ถ้ามากันบ่อยๆตั้งวงประสานเสียงได้เลยนะ
ขอขอบคุณคุณอรรถพลกุลเทียนประดิษฐ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.อาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยเจ้าของเรื่องอุจจาระข้างๆกัน
เรื่องนี้ไปดูหนุ่มบิ๊กไบค์อุปกรณ์ครบจบที่เมีย
สวัสดีครับ ผมชื่อจุมพลเอี่ยนหลิงจังหวัดตรังนะครับ วันนั้นผมจะไปออกทริปครับ ไปกับเพื่อน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงคุณพี่คนนี้เป็นคนจังหวัดตรังครับนัดเพื่อนว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปไปสงขลาแต่อยู่ดีๆดันโทรตามเมียเมียก็ตกใจเอาทำไมอะมีอะไรอะก็ขี่รถออกมาจะไปเที่ยวอยู่แล้วอะ
ไม่ โอ้ ไปหัว
อ้าวก็ผ้าคลุมหัวก็ถูกแล้วเพราะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไกลก็ต้องมีผ้าคลุมหัวไงแล้วมันเป็นยังไงฮะพี่สามี
ไปหัว
ยังไง
ทางกินไม่มีอ่ะ
กางเกงในเมียบ้าบอ
เวน นี่กูไม่กลุ้มกลางก้นใช่ไหม มันต้องโยติดกันอยู่เอาไว้แท่งเดียวกันเนี่ย มัน มาดิ
โอ้โห ยังหาครับผัวเมียคู่นี้ได้หากันอุจจาระแตกอุจจาระแตนเลยทีเดียวโอ้โห
ไม่ โอ้ ไปหัว ทางกินไม่มีอ่ะ เวน นี่กูไม่กลุ้มกลางก้นใช่ไหม มันต้องโยติดกันอยู่เอาไว้แท่งเดียวกันเนี่ย มัน มาดิ กางเกงในเมีย
ผัวเนี่ยนะระดับบิ๊กไบค์ตอนออกจากบ้านก็ไปคว้าที่คลุมหัวมาแล้วมันดันอยู่แถวกางเกงในเมียสีก็คล้ายกันซะด้วยผ้าก็ดันคล้ายกันอีกพอจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกับเพื่อนก็เลยเอาไปคลุมหัวตกใจผ้าคลุมหัวขาดสองรูพอดีตาว้ายรีบถอดแทบไม่ทันเลยโทรตามเมียมาเอาของตัวเองคืนไปโอ้ยมันฮาจริงๆ
ก็หาจริงๆสิ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
หยิบผ้าชิ้นหนึ่งสะบัดดูที่ไหนได้ไม่ใช่ผ้าที่จะเป็นโม่งใส่หัวครับกลายเป็นกางเกงในภรรยาผมก็เลยกำไปให้ภรรยาดูว่าหยิบผิดมาจากที่เป็นในโม่งก็เป็นกางเกงในของภรรยาภรรยารู้ว่าเลาะกำกลิ้งเลยครับ
น่ารักดีใส่แล้วจะได้เป็นตาไอ้มดแดงสองตาเลย
ขอขอบคุณคุณจุมพลเอี่ยนเหลงจังหวัดตรังเรื่องไม่ใช่ผ้าคลุมหัวแต่เป็นกางเกงในเมีย ช่วงโหวตคดีเด็ดโดนใจ ขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ ตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242หรือทาง Facebook ติดตามกติกาการโหวตได้ที่ Facebook รายการคดีเด็ดช่อง 7 HD ลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการทุกสัปดาห์ เรื่องที่ 1 สามีทำอนาจาร 2. อึ่งอ่างอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ 3. มียาบ้าขี่หนีตำรวจ 4. สุนัขดีดดินใส่ 5. มาซื้อชุดตรวจตั้งครรภ์ 6. จับมือลูกหลับทำการบ้าน 7. ไฟแดงติดลบ 8. นั่งขายผลไม้เกือบโดนชน 9. หนูอมลูกเพื่อปกป้อง 10. อุจจาระข้างๆกัน 11ไม่ใช่ผ้าคลุมหัวแต่เป็นกางเกงในเมีย และเรื่องที่ได้รับการโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม 2566 คือเรื่องเมาตกจากชั้น 2
เรื่องนี้ไปดูคนนอนนอนอยู่ดีๆเป็นเรื่องได้ไงไปดู
สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิบุรณพิพัฒน์กุลจากกรุงเทพมหานครที่บริเวณห้องพักพนักงานของพนักงานโรงงาน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นบ้านพักคนงานที่โรงงานครับ เอ้ยน้ำมันพิเศษยังไงอะ เห็นนายคนนี้ไหมครับที่นอนอยู่เนี่ยครับ เป็นอะไรอะ อ๋อผมเมาไงเพ เอ้าเมาแล้วทำไมไม่เข้าไปนอนในห้องอะคนเมานอนที่ไหนก็ได้ จะมานอนทำไมให้ยุงกัด เฮ้ยไม่มาบอกมัน เอาแล้วแกเป็นใครอ่ะ ผมเป็นยุงไงไอ้นี่เสื้อผ้าก็ไม่ใส่อ้วนท้วนสมบูรณ์ผมกัดสบายเลย ปกติคนเมาก็จะนอนนิ่งๆแหละครับแต่นี่มันนิ่งไม่ได้ครับเพราะยุงมันชุมลุมกัดครับแกก็นอนดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาจนกระทั่ง โอ๊ยล่วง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 เฮ้ยคุณผู้ชมครับโอ้โหเฮ้ยดูกันอีกที นายคนนี้แกเมาครับนอนเมาให้ยุงกัดคันไงก็เลยนอนดิ้นไปดิ้นมาแล้วไม่รู้ตัวว่าอยู่ที่ชั้นสองครับเนี่ยครับ ดิ้นคันคันดิ้นดิ้นแล้วก็ล่วงมางี้โอ้โหตายไหมเนี่ย ไม่ตายแค่ฟันหักเลือดกบปากแค่นั้นเอง เอ้าเฮ้ยแล้วจะไปไหนอะ <laughs> จะเข้าห้องไงเฮ้ยแกล่วงลงมาแล้วนี่มันชั้นล่าง ไม่ผมนอนอยู่ชั้นสองผมจะเข้าห้องผมนั่นมันไม่ใช่ห้องแกห้องแกอยู่ข้างบน เฮ้ยนี่มันห้องผม เฮ้ยมันไม่ใช่นั่นมันห้องเพื่อนแก อ้าวเพื่อนทำไมลงมาหาเราข้างล่างเร็วจังอะ ไอ้นั่นดิไอ้ทำไมเราเดินลงมาเร็วจังเลยอะ พี่ไม่ได้เดินพี่ล่วงลงมาอย่างเงี้ย เนี่ย โหคุณผู้ชมครับเมานี่ไม่ได้มีอะไรดีเลยครับมีแต่เรื่องเสีย อยู่ดีๆก็เจ็บตัวปากแตกแต่คราวนี้มีเรื่องดีอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ ตั้งแต่แกตกลงมาฟันหักในครั้งนี้อย่างที่เห็นกันนี่นะครับทำแกเข็ดแล้วก็เลิกกินเหล้าไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวโอ้โห ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยครับคุณพี่
โมทนาโมทนาสาธุ โมทนาโมทนาสาธุ โมทน โมทนาสาธุ โมทนาโมทนาสาธุ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอเขาเมาหลับอยู่ที่หน้าบริเวณห้องชั้นสอง ยุงเกิดมารุมกัดแกนอนดิ้นไป ปรากฏดิ้นไปดิ้นมา ดิ้นไปลอดช่องตรงระเบียงตกลงมาด้านล่างโชคดีไม่เป็นอะไรมาก มีแค่ฟันหัก ทราบข่าวว่าตั้งแต่วันนั้นน้องก็เลิกดื่มเหล้าอีกเลย
ถือว่ามีบุญนะบุญหล่นตุ๊บเลิกเมาได้เลยสาธุ
ขอขอบคุณคุณณัฐวุฒิบุรณพิพัฒน์กุลกรุงเทพมหานครเรื่องเมาตกจากชั้นสอง และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่โหวตเรื่องและเหตุผลโดนใจ
ก่อนจากกันวันนี้มีภาพชวนอารมณ์ดีมาฝากเป็นภาพอะไร ไปดู
ภาพนี้มีชื่อว่า ยาธาตุน้ำขิงตราหมาบิง
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการคดีเด็ดและผมพิจิตร กิรติการกุลได้ใหม่เสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ